สวัสดีครับ เราอยู่กันที่เต็นท์รถยนต์มือสองโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ที่ชลบุรีนะครับ ก็วันนี้ทางเต็นท์รถโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ของเราก็มีรถสวยๆอีกหนึ่งคุณภาพนะครับ ที่จะมาแนะนำให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกชมกันสำหรับคันนี้นะครับเป็นเจ้า HYUNDAI H วัน นะครับ ตัวรุ่น Elite นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สองหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจหรือกำลังมองหารถแนวครอบครัวหรือรถตู้ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ ต้องบอกเลยว่าเจ้า HYUNDAI H วัน นะครับ ตัวรุ่น Elite คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ที่สำคัญคันนี้ประวัติเจ้าของมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ รถนะครับเข้าศูนย์ตลอด เลขไมล์วิ่งเพียงแค่ สี่หมื่นสองพัน กว่าโลเท่านั้นดูดิครับ คันนี้เงาทั้งคันเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ คันนี้นะครับเราเปลี่ยนยางใหม่ทั้ง สี่ เส้นให้เรียบร้อยเป็นปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ ก็สำหรับคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เรียนเชิญนะครับ ลองเข้าแวะมาดูก่อนได้นะครับ ที่เต็นท์รถยนต์มือสองโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ที่ชลบุรี หรือโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ เป็นเบอร์คุณโอ๊ต หรืออีกหนึ่งเบอร์นะครับ เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า เป็นเบอร์คุณอาร์ต ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ทางเต็นท์รถยนต์มือสองโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ของเราจะพาไปยนต์โฉมหน้าสำหรับเจ้า Elite นะครับ ตัว ตัว H วัน คันนี้กันนะครับอ่า นะครับ เริ่มจากตัวด้านหน้าเลยนะครับ ดีไซน์นะครับ ตัวกระจังหน้ายังคงถูกแบบนะครับ เป็นดีไซน์แบบใหม่นะครับ ก็เป็นโฉมหน้าเช้นแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมแบบใหญ่ๆเลยนะครับ มาพร้อมสัญลักษณ์ตรงกลางเป็นนะครับ สัญลักษณ์ฮุนไดนะครับ ยาวตัดรับมาถึงตัวชุดไฟหน้าจะเป็นโคมไฟหน้าเรนโปรเจคเตอร์นะครับ แบบหลอดฮาโลเจนนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัวชุดไฟ นะครับ แบบหลอดฮาโลเจน สวยๆนะครับ ตัดด้วยไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นแบบหลอดฮาโลเจนเช่นเดียวกัน นะครับ ด้านข้างดูดิครับ ไม่มีริ้วรอยเงาแว้งเลยนะครับ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กอัลลอยขนาดขอบ สิบหก นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่สำคัญได้ยางใหม่เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ นี่นะครับ ตัวสติกเกอร์ของตัวยางยังไม่เคยแกะ ภายในช่วงลงช่วงล่างซุ้มล้อสะอาดสะอ้านคันนี้นะครับ แล้วก็กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถที่สำคัญปรับพับด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวด้านข้างให้เรียบร้อยนะครับ มือเปิดประตู นะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกัน นะครับ ที่สำคัญตัวนี้ประตูหลังนะครับ เป็นตัวสไลด์แบบเมนนวลนะ เพราะตัวนี้เป็นตัวรุ่น Elite นะครับ อ่า ภายในดูกว้างนะครับ กระจกนะครับ ด้านหลัง นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเปิดนะครับ สไลด์ได้นะครับ เป็นแบบ one touch นะครับ ด้านในนะครับ อ่า เบรกช่วงล่างนะครับ หน้าหลังจะเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อเถิบมาที่ด้านท้ายบ้างนะครับ ด้านท้ายนะครับ ข้างบนหลังคาก็จะมีเสาอากาศเป็นแบบมือหมุน ตัดด้วยสปอยเลอร์หลังมาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ด้านหลังกระจกก็จะมีก้านปัดน้ำฝนพร้อมที่ฉีดน้ำไล่ฝ้าครบครันนะครับ มาพร้อมไฟท้ายนะครับ R แบบ multi reflector นะครับ สวยๆนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ตัว H วัน นะครับ พร้อมกับตัวรุ่น Elite นะครับ ให้เรียบร้อย คันนี้ก็มีติดในส่วนของตัวกล้องมองหลังเพิ่มเติมเข้ามานะครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยด้านหลังให้ทั้งหมด สี่ จุดนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ หรือกำลังมองหารถตู้สักหนึ่งคันนะครับ แบบ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลยเจ้า HYUNDAI H วัน ตัว Elite ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ในราคา หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น บาท ที่สำคัญออกรถกับเราดียังไง เราการันตีตัวถังเลขไมล์ให้นะครับ ตรวจสอบพบเจอว่ารถมีโดนชนหนักตัดต่อตัวถังน้ำท่วมไมล์ไม่แท้ รับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมเงินค่ากลับบ้านให้คุณลูกค้าอีก หนึ่งแสน บาทค่าเสียเวลานะครับ อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวผมพาชมในส่วนตัวชุดภายในห้องผู้โดยสารก่อนนะครับ เออพูดผิด เดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของตัวชุดภายในหน้าห้องเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ในส่วนของตัวภายในหน้าห้องเครื่องยนต์คันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวนะครับ เครื่องยนต์นะครับดีเซลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สี่สูบ สิบหก วาล์วแบบ วี จี ที Turbo Intercooler นะครับ ให้แรงม้าสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าที่สำคัญ ผมเน้นตัวถังเดิมนะครับ น็อตฝากระโปรงหน้า น็อตในส่วนของตัวซอกแก้ม ซับในต่างๆ ยังคงสภาพเดิมนะครับ อ่า หัวนงหัวน็อตเดิมนะครับ ไม่มีขันไม่มีขยับนะครับ อ่า แล้วก็ฝากระโปรงเดิมนะครับ คันนี้ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ ไอ้ที่เสียงดังๆนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นระบบสัญญาณการขโมยที่ติดตั้งเพิ่มเติมมา เดี๋ยวอันนี้เราแก้ไขให้นะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของตัวภายในนะครับ ภายในห้องผู้โดยสารเนี่ย คันนี้ต้องบอกว่าภายในกว้างมากนะครับ คันนี้เห็นนะครับ รถ สิบเอ็ด ที่นั่งหัวหมอนครบนะครับ ผ้าหลังคงหลังคาสะอาดสะอ้าน ติดตั้งจอทีวีด้านหลังมาให้ครบนะครับ อ่า เบาะนะครับ เป็นเบาะหนังสีครีม ดูดิครับ สภาพเบาะยังตึงๆ สวยๆ ไม่มีฉีกขาดนะ อ่า รถวิ่ง สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้น พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ มาพร้อมกับปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย ด้านขวาก็จะมีในส่วนตัวปุ่มปรับไฟหน้านะครับ ไฟตัดหมอก ปรับความสว่างของตัวเรือนไมล์นะครับ พร้อมกับไฟเก๋งครบ แผงสวิตช์กระจกประตูก็จะเป็นสวิตช์กระจกประตูนะครับ คู่หน้านะครับ แล้วก็มีระบบเซ็นทรัลล็อกปรับพับเลนกระจกแบบไฟฟ้าแบบนี้ รวมไปถึงด้านล่างก็จะเป็นเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปชมเลย ขออนุญาตนิดนึง อ่ารถคันนี้นะครับวิ่งอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสองร้อยสี่ กิโล ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าเอ่ยนะครับอ่านี่นะ สี่หมื่นสองพันสองร้อยสี่ กิโลนะครับในกล้องอาจจะดูไม่ชัดแต่ต้องบอกเลยว่าคันนี้วิ่งน้อยจริงๆนะครับที่สำคัญในส่วนตัวสภาพภายในหน้าคอนโซลด้านหน้านะครับอยู่ในสภาพเรียบร้อยนะครับไม่มีรอยขูด นะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับสภาพสวยอ่านะครับอันนี้เจ้าของเดิมติดตั้งในส่วนของตัวหน้าจอเครื่องเล่นนะครับมาให้ใหม่นะครับเป็นหน้าจอ Tesla Android ขนาดประมาณ แปด นิ้ว ตัวนี้ก็เล่นรองรับเหมือนโทรศัพท์มือถือเลยรองรับในส่วนของตัวเชื่อมต่อบลูทูธนะครับเล่นในส่วนของตัวเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับดูในส่วนของตัวระบบนำทาง Navigator แบบ Google Map ได้นะครับก็เดี๋ยวรอมันโหลดนิดนึงนะครับเนี่ยสามารถนะครับเชื่อมต่อบลูทูธหรือ เชื่อมต่อในส่วนของตัวระบบนำทางแบบ Google Map ได้แบบนี้เองเพียงที่เราเชื่อม Wi-Fi เข้าไปแค่นั้นเองนะครับก็ดูยูทง YouTube ได้อันนี้ผมเปิดคร่าวๆให้ดูนะครับ อ่าต่อมานะครับระบบปรับอากาศนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Air Auto นะครับก็แยกปรับนะครับแรงลมระหว่างตัวตอนหน้าตอนหลังให้ได้นะครับมาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติอ่าแบบนี้นี่นะครับ Google Map ก็ใช้งานได้นะอ่าเราก็แค่ตั้งระบบเข้าไปนะครับรองรับในส่วนของตัวช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีช่อง ที่จุดบุหรี่นะครับแบบครบครัน นะครับ ด้านบนหลังคานะครับมีช่องใส่แว่นตานะครับไฟเก๋งติดอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะในส่วนของตัวไฟเก๋งด้านหลัง นะครับก็ติดเช่นเดียวกันนะครับอ่า อันนี้ผมขออนุญาตดับก่อนนะครับม่านบังแดดฝั่งนี้นะครับยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกเลยใช้งานได้นะ เปิดให้ดูเลยนี่เปิดไฟติดนะครับ ทั้งฝั่งด้านซ้ายแล้วก็ฝั่งด้านขวามือผมเลยใช้งานได้ตามปกติ นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้ภายในเลี่ยมมากๆนะครับที่สำคัญนะครับสะอาดสะอ้านแล้วก็ดูดิครับ รถน่าใช้นะครับวิ่งเพียงแค่ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับอันนี้หน้าจอเครื่องเล่นก็ยังคงสามารถรองรับเครื่องเล่นในส่วนของตัวเครื่องเล่นต่างๆได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อ่า เข้าไปที่เมนูก่อนนะครับ นี่เลยนะครับก็สามารถเลือกนะครับว่าเราจะเล่นอะไรโหลดในส่วนของดู YouTube อย่างนี้ได้นะครับก็สามารถนะครับเล่นในส่วนของตัวหน้าจอนะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ที่สำคัญเข้าเกียร์ถอยนะครับก็ กล้องมองหลังนะครับ ภาพชัดแจ๋วสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคุณภาพนะครับอ่าแนะนำเลย ก็ถ้าออปชันอะไรที่ผมพูดขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยคุณผู้ชมด้วยนะ อันนี้ผมพามาดูในส่วนของตัวสภาพรถนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างคร่าวๆนะครับเบาะด้านหลังนะครับ แถวสองยังอยู่ในสภาพตึงๆสวยๆ ตรงกลางก็สามารถปรับพับเป็นที่วางของได้นะครับ แล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ยแถวสองตัวนี้สามารถหมุนได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาหันหลังได้เลยนะครับ เบาะ แถวถัดไปนะครับ ก็หัวหมอนเบาะอยู่ครบหมดนะครับอ่า ก็ นะครับด้านหลังนะครับ ก็จะมีตัวปรับอุณหภูมิแอร์แยกมาให้พร้อมกับตัวช่องลมแอร์นะครับ อยู่ บนหลังคานะครับแอร์เป็นแอร์ราวแล้วก็ถือว่าเย็นสมบูรณ์แน่นอนนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบในส่วนของตัวรถตู้นะครับ แนวสไตล์ เอ็ม พี วี แบบ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าเจ้า HYUNDAI H หนึ่ง ตัว Elite คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเจ้า HYUNDAI H หนึ่ง ตัวรุ่น Elite ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ สนใจยังไงก็ลองแวะเวียนเข้ามาดูได้นะครับ ที่เต็นท์รถยนต์มือสองโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ที่ชลบุรีสำหรับวันนี้ผมพาชมเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ